และหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาจีนจากนี้ไปก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจีนเองก็ให้ความสำคัญอย่างมาก ในช่วงหลังก็จะเห็นจีนที่มีความก้าวหน้าอย่างมากในแง่ของนวัตกรรม เทคโนโลยีอวกาศ แต่ก่อนหน้านี้ที่จีนก็ตั้งเป้าว่าจะแซงหน้าญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้คู่แข่งสำคัญก็กลายเป็นสหรัฐอเมริกาไปแล้วค่ะ แต่ว่าความท้าทายก็คงจะยังมีอยู่สำหรับความเป็นผู้นำในเชิงเทคโนโลยีในระดับโลก ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าจีนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เห็นได้ว่าจีนนั้นเปลี่ยนไปอย่างมากทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะก็คือเทคโนโลยีอวกาศนะคะที่ช่วงหลังมานี้จีนมีการส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดาวดวงอื่นด้วยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องอวกาศแล้วนะคะ บนโลกเองนั้นจีนก็มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งทีเดียวค่ะ อย่างที่สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็ทำให้หลายคนรู้สึกว้าวนะคะ นั่นก็คือจีนเองค่ะมีแผนที่จะพัฒนาการสร้างดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เทียมนะคะ เพื่อที่จะให้แสงสว่างในยามค่ำคืน เป็นการลดการใช้พลังงานด้วยค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็อยู่ในเรื่องของการระหว่างการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ผลกระทบด้านมลภาวะทางแสง และผลกระทบในเรื่องของความคุ้มค่าของการใช้พลังงานด้วยค่ะ แต่ที่น่าจับตามองหลังจากครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะ ก็ทำให้หลายคนมองว่าหลังจากนี้เองจีนจะเดินทางตามเป้าหมายที่วางเอาไว้อย่างไร เพื่อให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือว่าการเดินทางไปสู่ China Dream ในปี สองพันสี่สิบเก้า ค่ะ บรรลุเป้าหมาย หนึ่งร้อย ปีแรก สร้างสังคมที่มั่งคั่งอย่างกลางๆ ขจัดความยากจนให้หมดไป และเดินหน้าสู่เป้าหมายที่สอง เป็นประเทศสังคมนิยมที่ยิ่งใหญ่ นี่เป็นบางส่วนในสุนทรพจน์อันแข็งกร้าว ที่แฝงนัยสำคัญจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน
在中国共产党历史上，
ก่อนที่จะย้ำว่า จีนไม่รุกรานใคร และพร้อมตอบโต้อย่างหนัก
在中华民族
หากถูกรุกราน
历史上，
ตอกย้ำการเดินหน้าเร่งเครื่องเป็นผู้นำระดับโลก
都是一个十分重大而庄严的日子。
ยิ่งในยุคหลังปี สองพันสิบ อุตสาหกรรม เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีของจีน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด จนแซงหน้าญี่ปุ่น กลายเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีอันดับต้นๆของโลก รองจากอเมริกา
我是一名
ยิ่งช่วงไม่กี่ปีให้หลัง
我的工作
เทคโนโลยีอวกาศของจีน
为新疆。
พัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งการใช้งานจรวด การส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่น การสร้างสถานีอวกาศเทียนกงรุ่นสาม เป็นสถานีอวกาศถาวร เพื่อการวิจัยบนอวกาศ และถูกมองว่าอาจจะเป็นสถานีหลักในช่วงหนึ่ง หากสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ปลดประจำการในอีกไม่กี่ปี แต่ถ้ามาดูการวางแผนที่น่าสนใจของจีนนะคะก็คือการเริ่มวางรากฐานสร้างคน
记者姐姐，请带我去服贸会吧。可是你被安排了别的任务哟。
ให้คุ้นเคยกับเทคโนโลยีมากขึ้น เพราะตอนนี้นะคะมีการเริ่มบรรจุหลักสูตร เอ ไอ ในชั้นม.ต้นและม.ปลาย ขยายองค์ความรู้ให้กับเยาวชน เพื่อพัฒนาระบบต่างๆ เตรียมพร้อมสู่โลกอนาคต ขณะที่ในระดับมหาวิทยาลัย มีหลักสูตรเทคโนโลยีขั้นสูงหลายสาขา และให้ทุนการศึกษาชาวต่างชาติที่สนใจด้วย ขณะที่ระบบเทคโนโลยี ห้าจี และการสื่อสาร นำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรม บริการ โลจิสติกส์ การเกษตร และการค้าขาย สินค้าจีนขยายการเติบโตอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นตลาดใหญ่ที่ทรงอิทธิพลระดับโลก
ในหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยความสำเร็จของเทคโนโลยีจีนเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากการแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิดกับทางฝั่งของตะวันตก ก็คงอยู่ที่ ความสามารถนะครับของคนจีนรุ่นใหม่แล้วก็แรงงานทักษะรุ่นใหม่ด้วยนะครับในการที่จะนำไปสู่การพัฒนานะครับแล้วก็การเป็นฐานรากให้กับอุตสาหกรรมเทคโนโลยียุคใหม่ของจีนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้นะครับสำคัญก็น่าจะอยู่ที่นโยบายภายในของจีนด้วยซ้ำนะครับมากกว่าที่จะอยู่ที่ว่าตะวันตกกดดันหรือทำอะไรต่อจีน
แม้ว่าจีนนะคะจะเร่งเดินหน้าสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ เพื่อเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม แต่ว่าอีกด้านค่ะก็ยังมีความท้าทายจากหลายปัจจัย
เมื่อเศรษฐกิจดี มันก็หลีกเลี่ยงปัญหาความเหลื่อมล้ำ ทางสังคมไปไม่ได้ หลีกเลี่ยงปัญหามลพิษ ไปไม่ได้ และที่สำคัญก็คือ ปัจจุบันนี้การเมืองของจีนเนี่ยยังเป็นการเมืองที่เป็นแบบอำนาจนิยมนะครับ มันก็คงจะยากนะครับที่จะบอกว่า จีนจะเป็นประชาธิปไตย เมื่อไหร่นะครับ เพราะคิดว่าจีนนั้นก็คงอยู่ในระบอบนี้ต่อไป เหตุฉะนั้นถ้าหากเรานำเอาความเหลื่อมล้ำที่เป็นปัญหาอยู่ มาพิจารณา คู่กับ ระบอบอำนาจนิยมนะครับ เราก็ยัง คงสงสัยอยู่ว่า มันจะไปด้วยกันได้หรือไม่ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมถือว่าท้าทาย พรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างมาก
หลังจากนี้นะคะ ทั่วโลกกำลังจับตามองการเดินหน้านโยบายทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีของจีนอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวสู่ผู้ทรงอิทธิพล ด้านนวัตกรรมระดับโลก ไปพร้อมกับการวางตัวของจีน เมื่อเผชิญกับแรงเสียดทานด้านต่างๆ มณีนาถอ่อนพนา ไทย พี บี เอส รายงาน